สาขาสองวันนี้นะคะเราพามาดูกับรถ พี พี วี ของนี่เลยนะคะตัวนี้เราพามาเฉพาะ Isuzu เท่านั้นนะคะเป็น Isuzu Mu X นะคะมีตั้งแต่ตัว หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี และ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะวันนี้มีมาให้ดู สาม คันด้วยกันอ่ะเข้ามาภายในเห็นไหม เขาก็เปลี่ยน เพื่อเพิ่มความเท่อะ ภายในตัวรถนะคะด้านด้านข้างก่อนตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะสวยงามนะแล้วก็ตรงกลางนะมีหมุดปิด มีการใส่โช้คอัพเพิ่มเติมมาให้นะคะเพื่อเพิ่มสมรรถนะการขับขี่และช่วงล่างที่แน่นยิ่งขึ้นนะคะอ่ะมันพับได้สอง step นะสำหรับเบาะ MU-X step แรกก็คือแบบนี้ อย่างนี้ก่อนนะคะเห็นไหมว่ามันจะเรียบไปหมดเลยนะคะ step ที่สองก็คือยกขึ้น ยกขึ้นตรงนี้ แล้วมันก็จะดีดขึ้น เอาเป็นว่ามันดีดขึ้นได้แบบนี้ <laughs> แล้วกันเนาะโอเคนะคะถึงแม้ข้างนอกเราจะสปอร์ตแค่ไหนแต่ข้างใน ลายไม้ ความบันเทิงครบวงจร ตัวนี้ก็มีมีมาตั้งแต่ปีสิบสี่นะคะ เดี๋ยวก็จะลองเปิดให้ดูอ่ะ ลายไม้ เฮ้ย สวยงามเบาะก็จะเป็นเบาะสีสีเบจจะต่างจากตัวรุ่นเมื่อกี้ขึ้นมานะจากตัวแรกเป็นสีเข้มใช่ไหมตัวนี้ก็จะเพื่อเพิ่มความ luxury ยิ่งขึ้นนะเขาก็จะเป็นเบาะสีเบจที่อ่อนลงมานะคะเพิ่มความเป็นผู้ใหญ่ยิ่งขึ้นนะคะด้วย ลายไม้มาอีกแล้ว เขาทำรถสปอร์ต ลายไม้ นะอ่ะโอเคสาขาสองวันนี้นะคะเราพามาดูกับรถ พี พี วี ของนี่เลยนะคะตัวนี้เราพามาเฉพาะ Isuzu เท่านั้นนะคะเป็น Isuzu Mu X นะคะมีตั้งแต่ตัว หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี และ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะวันนี้มีมาให้ดู สาม คันด้วยกันกับคันนี้เลยนะคะคันแรกตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี ปี สองพันสิบสี่ นะคะเรียกได้ว่าเป็นรุ่นแรกๆของตัว Mu X เลยก็ว่าได้นะคะเพราะก่อนหน้านั้นของเขาจะเป็นอ่า เป็น Mu เซเว่น เป็น Mu เซเว่น Primo แล้วก็มาเป็น Mu เซเว่น Choice แล้วก็ขยับมาเป็น Mu X นะคะก็เป็นกระบะที่มองเผินๆหน้าตาเขาก็เหมือนกับ D-Max เลยทีเดียวแหละแต่จะเปลี่ยนไปก็แค่ช่วงท้ายของเขานะคะจากที่เป็นกระบะก็จะเป็นแบบ เป็นเจ็ดที่นั่งขึ้นมานะคะอ่ะเรามาดูกับคันแรกคันนี้เลยปีสิบสี่ที่ว่านะคะไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์เป็นหลอดเป็นหลอดสีเหลืองนะเป็นไฟสีเหลืองด้านในตัวนี้แต่งมาเป็นไฟหลอดสีขาวนะมีชุดไฟตัดหมอกมาให้นะคะตัวไฟตัวนี้แต่งมาแล้วทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้าของเขาเนี่ย ก็จะเปลี่ยนโลโก้นะคะจากที่มันเป็นสีธรรมดาสีแบบนี้โครเมียมธรรมดานะคะตัวนี้ก็แต่งมาแล้วเป็นสีแดงนะคะฝากระโปรงหน้านี้ก็เปลี่ยนเลยนะคะเปลี่ยนเลยแต่ก็ไม่ได้มีผลกับการใช้งานนะคะก็เมื่อกี้กันก็ลองขับมาเลยก็ลองเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ ข้างในมีตกแต่งเครื่องยนต์นะคะ ตกแต่งมาอาจจะเปลี่ยนอะไรเพื่อความหล่อเท่เหล่ท่อ อ่ะเข้ามาภายในเห็นไหม เขาก็เปลี่ยน เพื่อเพิ่มความเท่อะ ขออันนี้ขออนุญาตจริงๆไม่รู้ไม่ไม่ถนัดพวกสายแต่งเนาะเราก็ไม่กล้าออกความเห็นว่ามันคืออะไรเป็นอะไรนะคะแต่เรารู้ว่าเออก็ประมาณนี้นะคะภายนอกธรรมดานะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายส่วนตัวโครงสร้างรถนะคะแน่นอนเหมือนเดิมรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้หรือว่ากลับไมล์แน่นอนเราก็จะเห็นเลยว่าถ้ารถแต่งเราก็จะให้ดูเลยเนี่ยเขาแต่งมาประมาณนี้นะสามารถสตาร์ทตรงสตาร์ทเสียงอะไรให้ฟังได้นะส่วนฝากระโปรงหน้าก็เป็นแบบนี้เลย Kevlar นะคะแล้ว Kevlar ลายสวยด้วยนะทำมาอย่างดีนะคะไม่ลอก ไม่ดำจำนำไม่ได้นะคะ อืม เป็นไงเสียงดังฟังชัดอ่ะภายในตัวรถนะคะด้านด้านข้างก่อนตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบยี่สิบนะคะสวยงามนะแล้วก็ตรงกลางนะมีหมุดปิด ครอบล้อมาให้ด้วยนะคะตัวยางก็จะเป็นยางแต่งเลยนะคะขอบบางๆสำหรับสายซิ่ง เป็นแบบซิ่งหลักครอบครัว อ่ะมาดูภายในตัวรถนะคะตัวนี้ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะก็พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction มีหน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้วมาให้ด้วยนะคะตัวนี้เติมน้ำมันดีเซลนะคะทุกคน เบาะเป็นเบาะหนังนะภายในก็แบบ ถึงแม้ข้างนอกเราจะสปอร์ตแค่ไหนแต่ข้างใน ลายไม้ ยังคงความแบบคุย คลาสสิกอะเราอยากเราอยากแต่งแบบคลาสสิกอะข้างหลังก็เบาะกว้างขวางนะคะเขามีการทำพรมมานะคะเป็น นี่เขาเรียกว่าตีนตุ๊กแกเนาะ พรมมาให้แล้วนะไม่สกปรกแน่นอนนะคะ ดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายนะทำอะไรหงอะไรหกอะไรก็เก็บง่ายนะคะถ้าจะพับเบาะ ถ้าจะพับเบาะ พับได้อยู่นะมันสามารถที่จะโค้งมาอย่างนี้เลยนะเพื่อเวลาที่เรานะคะขึ้นไปข้างบนเนาะ นะ อันเนี้ยมันจะมันจะเป็นเบาะข้างหลังเนาะเราสามารถที่จะ ไม่ใช่ เดี๋ยว จริงๆมันไอ้นี่ได้เอาจะยกขึ้นยกขึ้นให้ดู มันต้องมีอะไรผิดพลาดนะแหมแอบซ่อนนะเห็นหรอก นี่นะคะเบาะมันแยกพับได้นะเป็นสองส่วนนะคะ อ๋อ ไม่มีอะไร ถือว่าเข้าใจตัวเองอีกอ่ะไอ้ตรงนี้นะคะมันอยู่ตรงนี้ทุกคน มันไม่ได้ติดเอาไว้ เออเราอาจจะงงว่าเฮ้ยมันมาจากไหน จริงๆไม่ใช่เราหรอกงงคนเดียวอ่ะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะเวลาเราดึงขึ้นเนาะมันมีตรงนี้แอบซ่อนอยู่ โอเคนะคะก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะ กว้างนะคะกว้างขวางแต่ว่า มิว เอ็กซ์ เนี่ยเขาจะไม่เหมือนกับกับ Fortuner เนาะถ้าเป็นพวก Fortuner เวลาพับเบาะเนี่ยมันจะพับแบบยกนะคะแล้วก็ขึ้นข้างๆเนาะแต่ตัว มิว เอ็กซ์ เองเวลาเขาพับเบาะนะคะ เขาจะ เรียบไปเลยอ่ะมาดูทางด้านหลังกันบ้างนะคะตัวนี้ก็มีแต่งด้านหลังมาเล็กน้อยนะคะมี ทำปลายท่อมาใหม่นะคะส่วนที่ดึงอันนี้ก็เปลี่ยนมานะคะ อ๋อไม่ได้เปลี่ยนอันนี้อันเดิม มีการใส่โช้คอัพเพิ่มเติมมาให้นะคะ เพื่อเพิ่มสมรรถนะการขับขี่และช่วงล่างที่แน่นยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนไฟท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นหลอดไส้ธรรมดานะคะ เป็นไฟหน้า เอ้ย เป็นไฟท้ายแบบโฉมธรรมดา เราลืมปลดล็อก อ่ะ เปิดดูท้ายกันบ้าง นี่ เปิดขึ้นมาฟ้าบก็เจอกับเมื่อกี้แหละ นะคะ จริงๆตรงเนี้ย โอ้ย อ่ะ ตรงนี้มันจะสอดออกมาตรงนี้เนาะ จริงๆอ่ะ มันไปซ่อนอยู่ เมื่อกี้เราไม่เห็น อ่ะ อืม ประมาณนี้นะคะ เราก็ดึงฟึบ แล้วก็มันก็จะพับเรียบไปเลยใช่ไหมทุกคน เราสามารถที่จะ ทำไมทุกอย่างมันดูไม่เป็นใจให้เราเลยอะ เราทำอะไรเขา อ่า โอเคนะคะ ประมาณนี้เราก็สามารถที่จะพับเรียบปึ๊บ ด้านตรงนี้ก็จะเป็น U-box นะคะสำหรับใส่ของได้นะคะ ปิกนิก ปิกนิก อันนี้ไม่มีอะไร น่าจะเป็นอุปกรณ์บางส่วนของตัวรถนี่แหละ อ่ะ โอเค ปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ ด้านข้างก็ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่แรงนะคะ มีแอบซ่อนอยู่ตรงนี้ เห็นไหม มีตะขอสำหรับยึดนะคะ เวลาที่เราใส่อะไรแล้วต้องการที่จะใส่จักรยานก็ยึดได้นะคะ มีด้านหลังมีไฟ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ตัวแปลงไฟให้ตรงนี้นะคะ โอเค ด้านหลังก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี นะคะ เหมือนกันแต่ว่าเป็นตัวปี สองพันสิบแปด นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยไฟหน้าของเขาก็จะได้เปลี่ยนจากหลอดไส้ธรรมดานะคะ เป็นโปรเจคเตอร์ แล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ มีไฟ Daylight Guiding Daytime Running Light ให้ด้วยนะคะ เวลาขับขี่กลางวันก็จะมีไฟตรงนี้ให้นะคะ ส่วนไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่นะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้หนึ่งคู่นะ สเกิร์ตไม่ได้มีแต่แต่งล้อมาให้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ เหมือนกันนะคะ สีดำตัดแดงด้านในมีคาลิปเปอร์มาให้นะคะ ตกแต่งสวยงาม อ่า มีบันไดข้างมานะคะ ส่วนข้างในเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ อ่ะ แล้วเวลาเขาเนี่ยเปิดเข้ามาข้างในเห็นปะ ดูหน้าจอ มีหน้าจอเล็กๆตรงนี้นะ เป็นหน้าจอดิจิตอลขนาด สี่ นิ้วให้ด้วยนะคะ เพื่อเวลามองอะไรต่างๆ การขับขี่ทำไมอ่ะ ประมาณนี้นะ สวยงาม เบาะก็จะเป็นเบาะสี สีเบจจะต่างจากตัวรุ่นเมื่อกี้ขึ้นมานะคะ จากตัวแรกเป็นสีเข้มๆใช่ไหม ตัวนี้ก็จะเพื่อเพิ่มความ luxury ยิ่งขึ้นนะ เขาก็จะเป็นเบาะสีเบจที่อ่อนลงมานะคะ เพิ่มความเป็นผู้ใหญ่ยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยลายไม้มาอีกแล้ว เขาทำรถสปอร์ตลายไม้ นะอ่ะโอเคข้างหลังก็เหมือนเดิมนะสวยงามแต่ตัวนี้ไม่ได้ปูพรมมาให้นะคะไม่ได้ปูพรมมาให้ก็ถ้าใครชอบก็สามารถไปปูเพิ่มเติมได้หรือถ้าใครอยากได้ก็บอกกันได้เลยนะจ๊ะอ่าพับตรงนี้นะคะเดี๋ยวก็จะดูว่าตัวพับตัวใหม่ของของตรงนี้มันเหมือนจะมันเหมือนจะยาวขึ้นนะลองสังเกตหลังจากที่ตัวเมื่อกี้นะคะมันไม่เบาะมันไม่ได้สูงและยาวขนาดนี้นะตัวนี้มันจะสูงและยาวขึ้นนะคะ มาที่ด้านหลังตัวนี้นะคะไฟท้ายเขาจะเปลี่ยนนะจากตัวเดิมนะที่เป็นหลอดไส้ธรรมดานะคะแต่ตัวนี้จะเป็น ไฟ แอล อี ดี นะคะสำหรับไฟท้ายนะคะแล้วก็เป็นหลอดไส้สำหรับไฟเลี้ยวไฟเบรกดวงที่สามก็จะอยู่ทางด้านบนมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะตัวนี้ติดมาให้เรียบร้อยตั้งแต่โรงงานเนาะ สัญลักษณ์เนี่ยที่เขาบอกว่า มิว เอ็กซ์ มิว เอ็กซ์ เนี่ยเขาจะเรียกตัวนี้ว่าไฟเลขเจ็ด มันเหมือนเลขเจ็ดเห็นไหม อันนี้ก็คือตัว minor change นั่นเองอ่ะเปิดเข้ามาทางด้านหลังนะคะเหมือนเดิมเบาะก็พับได้ เราอยากเอาอันนี้ลงอ่ะ สูงไปหน่อย สูงไปหน่อย อ่ะพับลงไปธรรมดาฮึช อ่าประมาณนี้แล้วพอเราพับมันก็จะเรียบนะคะเหมือนเดิมแต่เบาะตัวนี้จริงๆความให้ความรู้สึกเหมือนมันสูงกว่านะ มันก็ไม่มีอะไรอ่ะเออจริงๆก็แค่ดันลงอ่ะ นะคะเวลาพับเห็นไหมมันจะให้พื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างพอสมควรนะคะแล้วยิ่งถ้าเราพับเรียบไปแบบนี้เลยมันก็จะเสมอเลยอ่ะเสมอกันเลยโดยที่เราไม่ยกอ่ะมันพับได้สอง step นะสำหรับเบาะ มิว เอ็กซ์ step แรกก็คือแบบนี้ อย่างนี้ก่อนนะคะเห็นไหมว่ามันจะเรียบไปหมดเลยนะคะ step ที่สองก็คือยกขึ้น ยกขึ้นตรงนี้ แล้วมันก็จะดีดขึ้น เอาเป็นว่ามันดีดขึ้นได้แบบนี้ <laughs> แล้วกันเนาะโอเคนะคะทำไมเราต้องใช้พลังงานเยอะมากเลยอ่ะน้ำมันตัวนี้นะคะก็เติมเป็นดีเซลเหมือนกันนะคะ อ่ะไปไปที่คันต่อไปเลย ลืมบอก มันมีจอให้ด้วยนะข้างในเห็นไหม ความบันเทิงครบวงจร ตัวนี้ก็มีมีมาตั้งแต่ปีสิบสี่นะคะ เดี๋ยวก็จะลองเปิดให้ดูอ่ะ ลายไม้ เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวลองเปิดจอให้ดู นี่สตาร์ท อ่ะประมาณนี้นะคะหน้าจอนะสามารถควบคุมรีโมทผ่านทางรีโมทได้ก็คือตอนนี้เบื้องต้น เราอ่ะไม่มีเขาเรียกว่าอะไร เราไม่มี ซีดีอ่ะมันก็จะประมาณนี้นะคะตรงนี้ก็คือว่าเอาถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับรุ่นคู่แข่งอย่างแบรนด์หลักอย่างเช่นตัว Fortuner เองแล้วนะคะเขาจะขาดไปในเรื่องของความบันเทิงสิ่งสื่อบันเทิงหรือฟังก์ชันที่เพิ่มมานะคะในเรื่องของจอหรือฟังก์ชันแอร์อะไรพวกนี้นะคะของ Fortuner เนี่ยอาจจะไม่ได้มีตรงนี้มาให้นะก็คือ MU-X หรือ Isuzu เนี่ยเขาก็ใส่มาให้นะคะสำหรับตรงนี้นะ มีที่วางแก้วด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ เห็นไหมที่จับด้านข้างก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะคะ เพราะว่าตัว Isuzu เองเนี่ยเขาจะถนัดในเรื่องของตัวรถอ่ารถที่เป็นรถกระบะอยู่แล้วนะคะ พอเอามาตัดแต่งเป็น พี พี วี หรือรถเจ็ดที่นั่งเนี่ยก็สบายเลยทางของเขาเลยทีเดียวอ่ะขยับมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันเลยเป็นปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า อีกแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สามพัน นะคะ สามจุดศูนย์ ก็จะมาในเรื่องของความเร็วความแรงนะคะ แต่ที่เสียไปก็คือ น้ำมันมันแพงนะคะอ่ะตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากตัวนั้นนะคะ เห็นไหมมองเผินก็เหมือนกันกระจังหน้าเหมือนเดิมนะคะ ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่จะต่างกันที่ ซีซี ของเครื่องยนต์เท่านั้นเองนะคะ ที่ใหญ่ขึ้นมาจาก หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี กลายเป็น สามพัน ซีซี นะคะ ก็ราคาทั้ง สาม คันนี้นะคะตั้งแต่คันแรกเลยนะคะ ราคาจะอยู่ที่แค่ หกแสน กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะ หกแสน กว่าบาทนะคะ แลกเงินดาวมีเงินดาวให้ด้วยนะคะ หนึ่งแสน นะจาก เจ็ดแสน เหลือแค่ หกแสน กว่าบาทนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เหลือแลกแจกดาว หนึ่งแสน นะ เหลือเพียงแค่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็คันนี้นะ มีเงินดาวให้เหมือนกัน หนึ่งแสน เหลือเพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สองคันนี้ต่างกันหมื่นหนึ่งนะ แต่ความต่างมาในเรื่องของความแรง และความกินน้ำมันนะคะ ความรถที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับการกินน้ำมันที่ใหญ่ยิ่งนะคะอ่ะประมาณนี้ใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถและโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะ ราคาดีๆแบบนี้ สามารถโทรหากันได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า แปด เก้า หนึ่ง เก้า ไม่ว่าเรื่องรถคันไหนที่ไหนในนี้นะคะ เราแถมเงินดาวน์ให้ท่านทันที หนึ่งแสน บาทนะ รีบติดต่อมาเลยหากันนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยสามารถออกรถกับสามเหลี่ยมออโต้ได้ เพราะสามเหลี่ยมออโต้รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกกัดสามเหลี่ยมออโต้วันนี้สวัสดีค่ะ